ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาขอเสนอเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ชื่อว่าเห็ดเข็มทองผัดเนยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ แล้วก็รวดเร็วแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีนี่ค่ะเนยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหวานทาคุมิหรือเรียกว่าเป็นโชยุของญี่ปุ่นนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ตอนแรกค่ะก็ใส่เนยลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ รอให้เนยละลายสักครู่ค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ เห็ดเข็มทองเวลาทำจะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเวลาปรุงก็ปรุงรสเผื่อไว้เลยก็ดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสทาคุมินะคะ ซอสทาคุมิเนี่ยความจริงรสชาติก็เหมือนซอสโชยุของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ จะให้รสชาติหวานนิดนึง ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลือสักนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มไฟได้แล้วค่ะ แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากันกับ ซอสที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะ พอเริ่มรู้สึกว่าเห็ดสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มรสชาติด้วยพริกไทยสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งใส่จานกันค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะนำมาใส่เนี่ย เราก็สามารถนำผักล็อกเก็ตนะคะ ใบล็อกเก็ตกับเลมอนมาตกแต่งข้างจานก่อนได้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำ เห็ดเข็มทองที่ได้นี้นะคะ ใส่ลงจานค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายจริงๆค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็ดเข็มทองผัดเนยค่ะ